ในเรื่องนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาเจาะลึกในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด เราจะมาทำความเข้าใจครับว่า ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด ในระดับต้น ในระดับกลางในระดับสูง ท่านจะต้อง เตรียมตัวอย่างไร และมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบแล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง ในการสอบในรอบนี้ ซึ่งเราเห็นว่า ใน อนาคต หลายอย่างครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิก คำสั่งก่อนหน้านี้ที่ทำให้การ สรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปอยู่ที่ส่วนกลาง ซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ก็เมื่อเราเห็นถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต้อง ทำให้ได้ในรอบนี้ก็คือจะต้อง สอบให้ได้ต้องสอบให้ผ่านในรอบนี้นะครับ ในการเตรียมตัวสอบ ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดนะครับในรอบนี้ชัดเจนครับว่าในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบตามประกาศนั้น จะเป็นการ ใช้วิธีการในการคัดเลือกในรอบนี้จะเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง อยู่4สมรรถนะ4สมรรถนะที่ว่านี้นะครับ สมรรถนะที่1เนี่ยก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเพื่ออธิบายให้เห็นในภาพรวมแบบนี้ครับว่า ท่านที่จะสอบในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นไม่ว่าจะเป็นของอบต.ของเทศบาล ท่านจะต้องแสดงคุณลักษณะ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ท่านที่สอบหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นเนี่ยท่านแสดงออกในระดับที่1ของตัวชี้วัด ตาม มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นั่นก็หมายความว่าท่านจะต้องไปรู้ถึงตัวชี้วัด ในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง คนที่จะสอบเป็นหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นเอาระดับที่1คนที่จะสอบเป็นหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลางซึ่งในรอบนี้หลายท่านครับที่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลาง ท่านสามารถที่จะใช้วิธีการ ในการสรรหาในรอบนี้นะครับ ด้วยการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะในระดับกลางเนี่ย ต้องการให้ท่านแสดงออก ถึงการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่2และท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในระดับสูง ท่านจะต้องแสดงออกในระดับที่3 สมรรถนะตัวที่2ครับที่ท่านจะต้องรู้ก็คือในเรื่องของ ความสามารถในการเป็นผู้นำท่านที่เตรียมตัวสอบหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นท่านจะต้อง แสดงพฤติกรรม ให้เห็นว่า ท่าน มีความสามารถในการเป็นผู้นำในระดับต้นระดับที่1กลางระดับที่2หัวหน้าสำนักปลัด ระดับสูงต้องแสดงออกระดับที่3ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนในระดับต้นต้องการแสดงออก ระดับที่1ระดับกลางระดับที่2ระดับสูงระดับที่3และเรื่องของการคิด ท่านจะเป็นหัวหน้าสำนักปลัดเนี่ยนะครับท่านจะต้องมีวิธีการคิด การแสดงออกถึงวิธีการคิดเรียกว่าเป็นการคิดในเชิงกลยุทธ์ก็คือเขาต้องการที่จะให้ท่านแสดงออกว่าท่านมีวิธีการคิดอย่างไร ในระดับต้นต้องการท่านแสดงออกในระดับที่1ในระดับกลางต้องการให้ท่านแสดงออกในระดับที่2ในระดับสูงต้องการให้ท่านแสดงออกในระดับ3คนที่จะเข้ารับการคัดเลือกหัวหน้าสำนักปลัดในระดับสูง ที่ต้องแสดงพฤติกรรม หรือแสดงคุณลักษณะ ในระดับที่3นี้ ท่านจะต้อง มีพฤติกรรมมาตั้งแต่ระดับที่2ระดับที่1นั่นก็หมายความว่าคนที่จะสอบหัวหน้าสำนักปลัดในระดับสูงเนี่ยต้องรู้ตั้งแต่ระดับที่1ที่2ขึ้นมาแล้วก็มาแสดงออกให้เห็นว่าท่านเป็นหัวหน้าสำนักปลัดในระดับสูงเนี่ยท่านจะต้องมีคุณลักษณะ อย่างไร ที่จะบอกว่าท่านเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่3เป็นความสามารถในการเป็นผู้นำในระดับที่3เป็นความสามารถในการพัฒนาคนในระดับที่3เป็นเรื่องของการคิด หรือว่าเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ในระดับที่3อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็แสดงพฤติกรรม ต่างๆเหล่านี้ออกมา การทดสอบสมรรถนะด้วยวิธีการคัดเลือกเนี่ยคืออะไร คำว่าการทดสอบสมรรถนะ เป็นการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจ ในการแก้ไขปัญหาภายใต้สถานการณ์ต่างๆท่านที่เตรียมตัวสอบหัวหน้าสำนักปลัดนะครับท่านต้องเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจในความรู้ สิ่งที่ท่านควรที่จะรู้ในสายงานบริหารทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนในการทำงาน สิ่งแรกด่านแรกที่ท่านจะต้องมีก็คือความรู้ครับ ท่านมีความรู้มีความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมาย จากนั้นครับเอาความรู้ที่ท่านมีเอาความเข้าใจในระเบียบในข้อกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงานเช่นกฎหมายในการจัดตั้ง กฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารกฎหมายเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสาธารณภัยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ นี่เป็นความรู้ที่ท่านจะต้องมีเป็นพื้นฐานของการนำเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในการสอบ สมรรถนะ ถามว่าการทดสอบสมรรถนะ เทียบระหว่างการสอบกฎหมาย กับการสอบ สมรรถนะเนี่ย การสอบสมรรถนะท่านจะต้องมีความรู้ในกฎหมาย เพราะเอากฎหมายไปใช้ การทดสอบสมรรถนะเป็นการทดสอบถึงพฤติกรรมหรือถึงการใช้กฎหมายถึงการทำงาน ถึงการปฏิบัติงานท่านจะปฏิบัติงานได้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมายได้ท่านจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ เอาความรู้ไปใช้ก็จะเกิดทักษะ ทักษะคืออะไรทักษะก็คือเป็นเรื่องของความสามารถในการปฏิบัติ บางคนมีทักษะในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์บางคนมีทักษะเรื่องของการสื่อสารบางคนมีทักษะเรื่องของการวิเคราะห์บางคนมีทักษะในเรื่องของการพูด การกีฬาก็นี่คือทักษะของแต่ละคน ทักษะมาจากไหน ทักษะตรงนี้นะครับอาจจะมองว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด หรือเราจะเรียกว่าทักษะตรงนี้เป็นเรื่องของพรสวรรค์ เป็นเรื่องของพรสวรรค์คือเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่กำเนิดเราเรียกว่า พรสวรรค์ ซึ่งในการทดสอบสมรรถนะนะครับต้องบอกว่า ครึ่งหนึ่งของพฤติกรรมที่ท่านจะแสดงออกในการ แสดงให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะเนี่ยนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ย จะมาจาก พรสวรรค์ก็คือสิ่งที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่กำเนิด แต่อีกครึ่งหนึ่งครับ จะมาจากการเรียกว่ามาจากพรแสวง ครึ่งหนึ่งมาจากพรสวรรค์พรสวรรค์นี่คือสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเช่นบางคนมีทักษะในการเป็นนักกีฬาฟุตบอลเตะฟุตบอลได้หรือบางคนมีทักษะในเรื่องของการต่อยมวยเหมือนกับเขามีพรสวรรค์มาทักษะคือเป็นเหมือนกับสิ่งที่ ส่วนหนึ่งคือ มาโดย พรสวรรค์ของท่านมาโดยกำเนิดของท่าน แต่ ความรู้ยังเป็นฐานที่ส่งผลต่อทักษะเป็น ส่งผลต่อการปฏิบัติ สิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านแสดงทักษะออกมา ผ่านไปเสี้ยววินาทีมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ เป็นเรื่องราวในอดีต เมื่อเช้าท่านตื่นขึ้นมา ท่านทำ1 2 3 4มันคือประสบการณ์ หลายท่านครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาในทุกๆวันก็จะมีแบบทดสอบให้ท่านทำทั้งของที่ทบทวนของเดิมที่เรียนมาเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำแบบทดสอบ เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นประสบการณ์ของท่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ก่อนที่จะไปแสดงถึงพฤติกรรมในการทำงานแสดงถึงคุณลักษณะในการทำงานเนี่ย ในเรื่องของทัศนคติ มีผลต่อ การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะของท่านครับ คำว่าทัศนคติเรื่องของค่านิยม เรื่องของความประพฤติเรื่องของพฤติกรรม ที่ส่งผลต่อการทำงานเช่นความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ ความมุ่งมั่น นี่เป็นเรื่องของทัศนคติ สิ่งหนึ่งนะครับในทุกวันนี้เนี่ย ที่จะดูว่าคนคนหนึ่ง มีทัศนคติอย่างไร เขาก็จะดูจากโซเชียลดูจากสื่อ ดูจากโซเชียลที่ท่าน โพสต์ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีดำสีแดงหรือสีเขียว ท่านโพสต์สิ่งใดๆลงไปใน โซเชียลนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นถึงทัศนคติของท่าน บ่งบอกถึงค่านิยมของท่านบ่งบอกถึงพฤติกรรมในการทำงานของท่าน บ่งบอกถึงความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ความมุ่งมั่นของท่าน สิ่งที่พี่วุฒิและเพื่อนให้ท่านเป็นข้อคิด ในวันนี้ก็คือว่า ผู้ที่มีทัศนคติในเชิงบวกเนี่ย จะเป็นผู้ที่ มีความสุขในการใช้ชีวิต เมื่อมีความสุขในการใช้ชีวิตคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกก็จะเป็นผู้ที่ มีโอกาส ที่จะทำสิ่งใดๆก็ตามในชีวิตนี้ ประสบความสำเร็จ ในการสอบ ในเรื่องของทัศนคตินะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า จะมาจาก วิธีคิด และในเชิงจิตวิทยาบอกว่าเราจะเป็นไปตามใจที่เราคิด ท่านคิดว่าท่านจะเป็นยังไง ท่านก็จะเป็นเหมือนที่ท่านคิด จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ความคิดของท่านครับ สิ่งที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมหรือส่งผลต่ออนาคตของท่านเนี่ย ต้องบอกว่าอยู่ที่เพื่อนที่ท่านคบในวันนี้ ว่าท่านคบใคร คนรอบข้างเพื่อนของท่าน เลิกงานมา ชวนท่านไป ผ่อนคลาย ไปกินไปดื่ม ไปสันทนาการมีเหตุผลในการไป ท่านก็จะเป็นเหมือนกับเพื่อนที่ท่าน คบอยู่ในขณะนี้ เลิกงานมาเพื่อนของท่านชวนคุยชวนฝึกทำข้อสอบ ทำแบบทดสอบในช่วงพักกลางวันเพื่อนของท่านชวนทำแบบทดสอบ ว่าเราต้องทำแบบทดสอบออนไลน์นะเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เพื่อนก็จะพาท่านไปบรรลุ ในสิ่งที่ท่านปรารถนา พี่วุฒิกำลังสื่อท่านเห็นว่า ความสำเร็จของท่านในการสอบในรอบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าอยู่ที่เพื่อนที่ท่านคบ อยู่ที่คนรอบข้างของท่าน อยู่ที่ YouTube ในช่องที่ท่านกดติดตาม ท่านกดติดตามช่องบันเทิง เขาก็จะมีแต่เรื่องของความบันเทิงเรื่องของตลกเรื่องของ สร้างบรรยากาศในการผ่อนคลายให้กับท่าน แต่ถ้าท่านไปกดติดตามในช่องของพี่วุฒิและเพื่อน ที่นำเอาเรื่องของความรู้เรื่องของสมรรถนะ มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อมีช่อง ที่เป็นช่อง รวมในช่องนี้ถือว่าเป็นช่องรวมนะครับแล้วก็จะมีช่องที่แยกย่อยไปในแต่ละตำแหน่งเช่นท่านจะสอบหัวหน้าสำนักปลัดเนี่ยพี่ก็มีช่องพี่วุฒิและเพื่อนหัวหน้าสำนักปลัด ท่านสามารถที่จะเข้าไปค้นหาใน YouTube นะครับว่า พี่วุฒิและเพื่อนหัวหน้าสำนักปลัด ท่านก็จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดด้วยกันอยู่ในช่องนั้น นะครับนั่นก็บอกว่าอยู่ที่เพื่อนที่ท่านคบ อยู่ที่ช่อง YouTube ท่านกดติดตาม ที่จะแสดงให้เห็นว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะเป็นใคร ก็ดูได้จากเพื่อนที่ท่านคบวันนี้แหละ ท่านคบเพื่อนที่ขยันในการทำงานขยันในการอ่านหนังสือ ท่านคบเพื่อนอย่างไรท่านก็จะเป็นเหมือนกับท่านเพื่อนที่ท่านคบนั่นแหละ นั้น ในการเตรียมตัวสอบนะครับในเรื่องของทัศนคติเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง สร้าง ความเข้าใจเป็นผู้ที่มีทัศนคติในเชิงบวก ซึ่งจะเป็นผู้ที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานในชีวิตแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตด้วย นะครับแล้วก็ส่งผลต่อสมรรถนะเพราะการทดสอบสมรรถนะคือการทดสอบคุณลักษณะหรือความสามารถของท่าน ที่จะทำให้สามารถปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับ ท่าน สามารถที่จะดูตัวอย่างข้อสอบอย่างเช่นข้อนี้นะครับท่านต้องรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว1ตำแหน่ง แล้วก็มีบุคลากรในหน่วยงานของท่านแจ้งว่ามีเด็กคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติตามที่หน่วยงานต้องการ และก็มีความสามารถหลายด้าน ซึ่งท่านเองก็อยากได้บุคคลดังกล่าวนี้มาทำงานด้วย ท่านเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยท่านจะทำอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นการวัดถึง การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมการยึดมั่นในเรื่องของความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำนะครับหรือตัวอย่างนี้นะครับ ในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยผมก็จะบอกถึงวิธีการคิด บอกถึงหลักในการคิดในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการเหล่านี้ได้ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับเราจะเห็นว่าทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับในกลุ่มโรงเรียนลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยไม่ใช่แค่ทำความเข้าใจในเนื้อหาไม่ใช่แค่ทำความเข้าใจในแบบทดสอบ ท่าน ขอวิธีคิดด้วยนะครับ สมรรถนะนี่แหละนะครับต้องแสดงวิธีคิด และท่านเอาวิธีคิด ที่พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำท่านไปเนี่ยนะครับไปปรับใช้ในการเตรียมตรวจสอบ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้อง มาทำความเข้าใจเป็นเรื่องที่จะต้องไปฝึกฝนเรียนรู้พัฒนา เพื่อที่จะใช้ในการเตรียมตรวจสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับได้เป็นวิธีคิด นี่ มีสูตรมีวิธีคิดมีสูตรจำให้ด้วยนะครับถูกต้องก่อนถูกใจโอกาสเท่าเทียม ตรวจสอบได้แยกหน้าที่ความสัมพันธ์สื่อสารเป็นทางการแบบนี้ก็เป็นวิธีคิดที่จะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ กดติดตามช่องนี้แล้วก็ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบหัวหน้าสำนักปลัด ท่านสามารถที่ค้นหา YouTube พี่วุฒิและเพื่อนหัวหน้าสำนักปลัดนะครับแล้วก็เรียนรู้ถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบหัวหน้าสำนักปลัดโดยเฉพาะเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ